ตอนที่ 2 สารคดีอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง หมู่บ้านแห่งความยั่งยืน ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พระราชดำรัส เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 เป็นการขยายความ พระปฐมบรมราชโองการ ความว่าเราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป จากพระราชดำรัส และพระปฐมบรมราชโองการ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนและพัฒนาบ้านหมากแข้งให้เป็นหมู่บ้านแห่งความยั่งยืน เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง นับเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2519 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะนั้นมีพระยศเป็นร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางทหารจากภัยคุกคามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในการปกป้อง คุ้มครองประชาชน เยี่ยมเยียน สร้างขวัญกำลังใจ แก่ราษฎรบ้านหมากแข้ง และเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ และบัญชาการการรบด้วยพระองค์เอง ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่คนทั่วไปไม่ค่อยทราบถึงพระราชกรณียกิจอันห้าวหาญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้ฐานปฏิบัติการสู้รบแห่งนี้ได้สร้างเป็นอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง มีมณฑลทหารบกที่ 28 เป็นหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบ ในการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์